ฮาเลลูยา เอเมน ขอบคุณพระเจ้านะคะพี่น้องสำหรับเช้าวันนี้ ขอบคุณพระเจ้าที่ให้เราทั้งหลายได้เข้ามาสามัคคีธรรมกัน แล้วเราทั้งหลายนั้นจะเข้ามานมัสการพระเจ้าด้วยกัน พี่น้องเชื่อไหมว่าเราทุกคนมีความหวัง เชื่อไหมคะ เชื่อ ความหวังของเราอยู่ที่ไหนคะ อยู่กับพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าค่ะ และในเช้าวันนี้เราทั้งหลายจะเข้ามานมัสการพระเจ้าด้วยกัน ขอเชิญพี่น้องที่จะยืนขึ้นนะคะ และเปิดพระวจนะคำของพระเจ้าใน1พงศาวดารบทที่ 29 เดี๋ยวเราจะสรรเสริญพระเจ้าพร้อมๆกันกับกษัตริย์ดาวิดนะคะ ในข้อที่ 10 ถึง 13 ค่ะ พี่น้องครบแล้วนะคะ ข้อ 10 นะคะ เพราะฉะนั้นดาวิดจึงสรรเสริญพระเจ้าต่อหน้าชุมนุมชนทั้งปวง และดาวิดทูลว่า ข้าแต่พระเยโฮวาห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลบรรพบุรุษของข้าพระองค์ทั้งหลาย สาธุการแด่พระองค์เป็นนิจและเป็นนิจ ข้าแต่พระเจ้า ความยิ่งใหญ่ ฤทธานุภาพ พระสิริ ชัยชนะ และความโอ่อ่าตระการเป็นของพระองค์ และบรรดาสิ่งที่มีอยู่ในฟ้าสวรรค์และในแผ่นดินโลกเป็นของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ราชอาณาจักรเป็นของพระองค์ และพระองค์ทรงเป็นที่ยกย่องเป็นจอมของสิ่งสารพัด ทั้งความรักมั่นคงและเกียรติมาจากพระองค์ และพระองค์ทรงครอบครองอยู่เหนือทุกสิ่ง ฤทธานุภาพและมหิทธิฤทธิ์อยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ และอยู่ที่พระหัตถ์ของพระองค์ที่จะทรงกระทำให้ใหญ่ยิ่ง และประทานกำลังแก่ทั้งมวล บัดนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายโมทนาพระคุณพระองค์ ผู้เป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ และสรรเสริญพระนามอันรุ่งโรจน์ของพระองค์ เอเมนนะคะพี่น้องขอบคุณพระเจ้าให้เราสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน เพราะพระองค์ทรงเป็นทุกสิ่ง พระองค์ทรงเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรา พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าจอมราชาของเรา ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้าพี่น้องให้เราเข้ามาสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันพี่น้องค่ะ เราปรบมือด้วยกันนะคะ ฮาเลลูยา ให้เราเข้ามาสรรเสริญพระเจ้า ผู้มีชัยเหนือทุกสิ่ง ให้เราเข้ามาสรรเสริญพระองค์ ให้เรามอบทุกสิ่งให้กับพระองค์ เพราะพระองค์เป็นผู้มีชัย พระองค์จะทรงนำเราและพระองค์จะทรงช่วยเรา พระองค์จะช่วยเรากับสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้อง ให้เราทูลต่อพระองค์ ให้เราออกพระนามของพระองค์ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ในพระนามพระเยซู ฮาเลลูยา เราทั้งหลายสรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา สรรเสริญพระองค์ ฮาเลลูยา ในเวลานี้พี่น้องที่ยกเสียงของเราขึ้น ที่จะยกย่องพระนามของพระองค์ พระนามเดียวพระองค์เจ้าค่ะ พระนามของพระองค์เท่านั้นที่ได้รับการสรรเสริญยกย่องจากทุกสรรพสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างและมีชีวิต ฮาเลลูยา ให้เรายกเสียงของเราว่าพระเยซูนั้น เป็นนามที่อัศจรรย์ และพระนามของพระองค์นั้นเป็นผู้ไถ่ในชีวิตของเราทั้งหลาย ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า
เยซู นามแสนอัศจรรย์ พระผู้ไถ่ผู้ล้ำเลิศ แสนล้ำเลิศ นามเดียวชนะความบาปความตาย นามที่ให้ชีวิตใหม่ ชีวิตใหม่ เยซู นามแสนอัศจรรย์ พระผู้ไถ่ผู้ล้ำเลิศ แสนล้ำเลิศ นามเดียว ชนะความบาปความตาย นามที่ให้ชีวิตใหม่ ชีวิตใหม่ ไม่มีใคร หรือนามใด ทั่วโลกาสุดแผ่นฟ้า หาใครเปรียบความยิ่งใหญ่ ของพระองค์ พระเยซู พระผู้ช่วย พระนามเดียว พระเจ้าทรงพระชนม์ทรงเป็นอยู่นิจนิรันดร์ เรายก พระนามพระองค์ขึ้นสูง ให้ทุกหัวใจได้ก้มกราบ เราก้มกราบ วิญญาณเราร้องเป็นเพลงสรรเสริญ มอบทุกสิ่งแด่พระองค์ มอบให้พระองค์ไม่มีใคร หรือนามใด ทั่วโลกาสุดแผ่นฟ้า หาใครเปรียบความยิ่งใหญ่ ของพระองค์ พระเยซู พระผู้ช่วย พระนามเดียว พระเจ้าทรงพระชนม์ทรงเป็นอยู่นิจนิรันดร์ ไม่มีใคร หรือนามใด ทั่วโลกาสุดแผ่นฟ้า หาใครเปรียบความยิ่งใหญ่ ของพระองค์ พระเยซู พระผู้ช่วย พระนามเดียว พระเจ้าทรงพระชนม์ทรงเป็นอยู่นิจนิรันดร์ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา แด่พระเจ้า ฮาเลลูยา ฮาเลลู ฮาเลลูยาแด่พระเจ้า ไม่มีใครหรือนามใดทั่วโลกาสุดแผ่นฟ้าหาใครเปรียบความยิ่งใหญ่ของพระองค์ พระเยซูพระผู้ช่วยพระนามเดียวบุตรพระเจ้าทรงพระชนทรงเป็นอยู่นิจนิรันดร์ไม่มีใครหรือนามใดทั่วโลกาสุดแผ่นฟ้าหาใครเปรียบความยิ่งใหญ่ของพระองค์ พระเยซูพระผู้ช่วยพระนามเดียวบุตรพระเจ้าทรงพระชนทรงเป็นอยู่นิจนิรันดร์ไม่มีใครหรือนามใดทั่วโลกาสุดแผ่นฟ้าหาใครเปรียบความยิ่งใหญ่ของพระองค์ พระเยซูพระผู้ช่วยพระนามเดียวบุตรพระเจ้าทรงพระชนทรงเป็นอยู่นิจนิรันดร์ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาแด่พระเจ้า ฮาเล
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์ ฮาเลลูยาสรรเสริญแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์เจ้าค่ะเพราะพระองค์นั้นทรงเป็นพระเจ้าของเราทั้งหลาย เราทั้งหลายเข้ามาสรรเสริญนมัสการพระองค์ตราบเท่าชีวิตของเรานั้นที่มีอยู่ในโลกนี้พระองค์เจ้าค่ะให้เราจะชูมือสรรเสริญพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าฮาเลลูยา ฮาเลลูยา
พระองค์เป็นพระเจ้าของข้า จิตวิญญาณข้ากระหายหาพระองค์ ข้าได้เห็นพระองค์ ในสถานนมัสการ แห่งฤทธานุภาพ และพระสิริพระองค์ พระองค์เป็นพระเจ้า ของข้า จิตวิญญาณข้ากระหายหาพระองค์ ข้าได้เห็นพระองค์ ในสถานนมัสการ แห่งฤทธานุภาพ และพระสิริพระองค์ ข้าจะสรรเสริญนมัสการพระองค์ ตราบที่ข้ายังมีชีวิตในโลกนี้ ข้าจะชูมือขึ้น พระนามพระองค์ ข้าภาวนาถึงพระองค์ทุกคืน พระองค์เป็นพระเจ้า ของข้า
บอกกับพระองค์พี่น้อง
จิตวิญญาณข้ากระหายหาพระองค์ ข้าได้เห็นพระองค์ ในสถานนมัสการ แห่งฤทธานุภาพ และพระสิริพระองค์ ข้าจะสรรเสริญนมัสการพระองค์ ตราบที่ ถึงพระองค์ทุก
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์เจ้า พระองค์เจ้าค่ะเพราะความรักมั่นคงของพระองค์นั้นดีกว่าชีวิตของเราทั้งหลายและพระองค์ผู้เดียวเท่านั้นที่เราทั้งหลายจะสรรเสริญพระองค์เพราะพระองค์ทรงเป็นทุกสิ่งในชีวิตของเรา ให้เราชูมือของเราสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะพี่น้อง
จะเปรียบได้ พระเจ้าองค์เดียวที่ข้าเฝ้าคอยในใจ สิ่งใด จะเปรียบปาน ได้พบพระพักตร์ใกล้ชิดสนิท พระองค์เป็นผู้เติมชีวิตข้าให้เต็ม พระองค์เป็นผู้สร้างชีวิตข้าใหม่ พระองค์เป็นผู้ทำให้ใจข้าชื่นบาน พระองค์เป็นผู้ตอบคำร้องจากใจ ข้ารักพระบิดา ขอเชิญพระองค์เข้ามาสัมผัสในใจ เติมรักให้เต็มล้น พระองค์
พระองค์เป็น
ผู้เติมชีวิตข้าให้เต็ม
บอกว่าพระองค์เป็น
พระองค์เป็นผู้สร้างชีวิตข้าใหม่ พระองค์เป็นผู้ทำให้ใจข้าชื่นบาน พระองค์เป็นผู้ตอบคำร้องจากใจ พระองค์เป็นผู้เติมชีวิตข้าให้เต็ม
พระเจ้า
พระองค์เป็นผู้สร้างชีวิตข้าใหม่ พระองค์เป็นผู้ทำให้ใจข้าชื่นบาน พระองค์เป็นผู้ตอบคำร้องจากใจ พระองค์เป็นผู้ตอบคำร้องจากใจ พระองค์เป็นผู้ตอบคำร้อง
สรรเสริญพระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ พระองค์ทรงเป็นทุกสิ่งในชีวิตของเรา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา สรรเสริญพระองค์เจ้า เราขอบพระคุณพระองค์ ให้พี่น้องยกเสียงขึ้นขอบคุณพระเจ้า เพราะพระองค์ทรงเป็นผู้เติมชีวิตของเราทั้งหลาย พระองค์ทรงเป็นพระผู้สร้างในชีวิตของเราทั้งหลาย พระองค์ทรงไถ่เราไว้แล้ว พระองค์เจ้าค่ะ เราขอบพระคุณพระองค์ ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า ขอให้พระเกียรติจงมีแด่พระองค์ผู้ทรงฤทธิ์ กระทำสารพัดมากยิ่งกว่าที่เราทูลขอหรือคิดได้ ตามฤทธิเดชที่ประกอบกิจอยู่ภายในตัวของเรา ขอให้พระเกียรติจงมีแด่พระองค์ในคริสตจักร และในพระเยซูคริสต์ตลอดทุกชั่วอายุคนเป็นนิจ อาเมน ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ขอพระเกียรติเป็นขององค์พระเยซูคริสต์แต่เพียงผู้เดียว ขอเชิญพี่น้องนั่งลงนะคะ
ขอบคุณพระเจ้านะคะ ขอให้การนมัสการในเช้านี้เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้านะคะ ลำดับต่อไปในวันนี้